นี่เป็นบ้านไม้ที่น่ากลัวที่สุดในโลก ใครที่เข้าไปก็อย่าคิดจะออกมาเป็นๆ แต่เด็กชายที่อยู่ตรงหน้าเขาคนนี้กลับไม่เชื่อในความชั่วร้าย จึงจงใจปลดเชือกสุนัขดังกล่าวด้าน อยากให้มันเข้าไปลองดู แต่นนดอกที่หัวเจาะเข้าไป วินาทีต่อมาก็มีเสียงสุนัขกรีดร้องมาจากบ้าน เด็กผู้ชายเห็นว่ามันไม่ถูกต้อง รีบตะโกนเรียกชื่อสุนัขตัวดังกล่าวด้าน แต่ไม่มีการตอบสนองเลย ขณะที่ประตูไม้ค่อยๆเปิดออก หัวสุนัขตัวหนึ่งบินตรงออกมา เด็กชายวิ่งหนีด้วยความกลัว เขารีบเปิดลิ้นชักแล้วคลิกดู และสุดท้ายพบมีดพกที่ตั้งใจจะต่อสู้กับสัตว์ประหลาดอย่างเอาเป็นเอาตาย ในตอนนี้เอง คุณปู่ได้กลับมาเจอครอบครัวกำลังยุ่งเหยิง อดไม่ได้ที่จะพูดจาด่าทอเขา เด็กชายต้องบอกคุณปู่ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ หลังทราบข่าวสุนัขพันธุ์รักถูกทำร้าย คุณปู่ก็โกรธทันที ผู้ชายคนนั้นกำลังคิดบัญชีกับปีศาจในบ้านไม้ ไม่ว่าเด็กชายจะชักชวนอย่างไรก็ไม่ฟัง ใจแข็งจะแก้แค้นให้หมาที่ตาย จริง ๆ แล้วไม่ตายถ้าไม่ตาย เป็นไปตามคาดคุณปู่เข้าไปได้ไม่นาน ไม่นานก็มีเสียงร้องของเขามาจากบ้านไม้ เด็กชายรวบรวมความกล้าดึงประตูไม้ เมื่อมองไปที่คุณตาที่เต็มไปด้วยเลือด เขาพยายามดึงคนออกมา แต่สัตว์ประหลาดนั่นมีพลังมากเกินไป ในที่สุดคุณปู่ก็ถูกลากกลับไป เด็กหนุ่มขวัญผวาจึงรีบใช้ไม้ติดที่ประตู แล้วใช้สายจูงสุนัขล็อกประตูไม้จนเสียชีวิตด้าน ด้วยความกลัวสัตว์ประหลาดจึงวิ่งออกมา เขายังไม่วางใจเลยหลังจากทำเรื่องนี้เสร็จจึงหาเหล็กแหลมมาปิดผนึกบ้านไม้อย่างแน่นหนาด้านอุ่นใจเล็กน้อยหลังจากยืนยันหนักแน่นซ้ำแล้วซ้ำอีก เมื่อกลับถึงบ้านเด็กชายยังคงกระสับกระส่าย รีบดื่มไวน์แดง 8 หรือ 2 ปีขวดด้วยความตกใจ เมื่อมองไปที่บ้านไม้ที่อยู่ไม่ไกล เขารู้สึกว่าปู่ยังมีชีวิตอยู่เสมอ สามารถเปิดประตูไม้และกลัวสัตว์ประหลาดวิ่งออกมา หลังจากต้องดิ้นรนอย่างหนักในที่สุดเด็กชายก็รวบรวมความกล้าเดินไปที่บ้านไม้
Hello?
เด็กชายที่ไม่ได้รับการตอบสนองเอาหูไปปิดประตูไม้ ทำไมจู่ๆถึงมีมือใหญ่โผล่ออกมา แล้วเสียชีวิตบีบคอ เด็กผู้ชายกลัวมือและเท้า และดิ้นรนอย่างหนัก อาหารจีนจานที่กำลังจะกลายเป็นสัตว์ประหลาด แต่ไม่นานอีกฝ่ายก็ปล่อยมือโดยตรง ปรากฏว่าสัตว์ประหลาดที่ดูเหมือนจะกลัวแสงแดด เด็กชายเพิ่งเอาชีวิตเล็กๆ น้อยๆ มาได้